สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Warzone Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้ก็อัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเวอร์ชัน 2.4.2 นั่นเองนะครับก็จะปรับแต่งในส่วนของตัวโทรศัพท์ให้มีความไหลลื่นยิ่งขึ้นนะครับมีกราฟิกที่คุณภาพขึ้นนะครับแล้วก็นะตอนนี้นะครับมีระบบในส่วนของการเข้าเกมแบบไม่ต้องสร้าง ID แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกัน โอเคครับผมอันนี้อยู่ในบรรยากาศตัวเกมนะครับนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมในเวอร์ชั่นใหม่นะครับแต่ในเวอร์ชันที่ผมชอบเจอเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะมันจะเป็นปัญหาเวอร์ชันหนึ่งผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแล้วก็พออีกเวอร์ชันหนึ่งมันจะหาย ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรนะครับ delay นะ delay ของเสียง กดใช้ก่อนใช้ของก่อนใช้ของกัน เสียงมันค่อนข้าง delay นะท่านผู้ชมครับบางทีเราโดนไปแล้วนะค่อนข้างเสียเปรียบประมาณนึงนะมัน delay ประมาณ2วินะครับโดยประมาณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสียงมาแล้วอ่ะ เขามามันเขาเรียกอะไร <laughs> มันโดนแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเพิ่งโดน <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค เนี่ย คือภาพกราฟิกมันดีขึ้นทุกอัปเดตนะครับยังไม่สามารถตั้งค่ากราฟิกได้ เช่นเดิมนะครับแต่ว่าเขาเพิ่มโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆให้รองรับเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับในทุกๆอัปเดตเลยนะผมก็ตามเรื่อยๆนะจะไม่ได้แบบพูดคุยรายละเอียดอัปเดตแบบละเอียดมากนักนะครับเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันก็ค่อนข้างเยอะนะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยลูกพี่ โอเค ไป ปกติเราจะเป็นคนขับนะอันนี้ให้เพื่อนขับบ้างนะท่านผู้ชมครับเปลี่ยน feel เนี่ยคือภาพสวยขึ้นนะ สวยแบบสวยขึ้นเลย เฮ้ย เพื่อนจะไม่ไปหรอเพื่อน <laughs> แม่งเพื่อนขับรถหนีไปเลย เอาแล้วพี่ลูกพี่ก็ลงเอาลูกพี่จะมาเอา airdrop ผมว่าลูกพี่จะมาเอาอะไร ลูกพี่จะมาเอา airdrop นี่เอง โอเคมีอะไรให้ผมรู้บ้างไหมเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหนู่น ไกลๆตรงนู้นเลยท่านผู้ชม นะครับสนั่นเลยนะ โอ้โห แม่นจัด แม่นอย่างกระจับวาง ยิงอะไรวะน่ะมีคนไหม ไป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  นี่ ลูกพี่จะไปบวกเว้ย เอาเรื่อง เอา <laughs> เกือบรอแล้วเกือบรอแล้วเมื่อกี้ มันไม่มีอะไรตรงเนี้ยน่าจะเห็นเหมือนผมเลยเนี่ย โอ้ my god ไปไหนแล้วล่ะนนนนนนนเอามีตรงนู้นอีกมีตรงนู้นอีก อ่ะเรียบร้อยไป โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ my god โอ้ my god โดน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  อ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยถอยกันมาตรงนู้นอีกโอ้โห อะไรมันเกินการขนาดนี้ เดี๋ยว ขอกระสุนให้ผมบ้างดิ มีหรือเปล่า เนี่ยท่านผู้ชมครับเสียงโคตรดีเลยเลย มาอีกตัวนึงละอ๋อเดี๋ยววงบีบแล้วนี่ว่ะ วงบีบวงบีบวงบีบ ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน ซ้ำก่อนซ้ำก่อน โอ้ my god ทำไมมากันรัวๆเลย โอ้โหปืนค้างปืนค้าง เฮ้ยค้างค้าง <laughs> เห็นว่ามันค้าง น่าจะเป็นที่ทัชสกรีนโทรศัพท์นะ โอเคเลย วิ่งกันต่อครับ โอเคเรียบร้อย ไปต่อครับไปต่อ โอเคที่เราเล่นน่าจะเป็นบอทอะผมเข้ามาเล่นอัปเดตละครั้ง อย่าเล่นเยอะนะครับเดี๋ยวทีปตี้เขาโหดนะ เดี๋ยวตี้เขาโหดแล้วเราจะเล่นสู้บ่ได้อีนะท่านผู้ชม วิ่งเลยอ่ะจำเอาดิ วิ่งเข้าวงกัน โอ้โหยิงลมคมจริงครับ ถ้ามันยืนนิ่งขนาดนั้นน่ะ มันบั๊กหรือว่ามันอะไรน่ะ ยิงไม่โดนเหรอ ลองไปซ้ำใกล้ๆดูดิ อะไรมันจะขนาดนั้น โอเค แหมนึกว่าจะไม่เรียบร้อยซะละ ไปจ้าไปจ้าบอทยืนอยู่รออยู่ตรงนั้น สะกิดแล้วกันสะกิดแล้วกัน อ่ะสะกิดสะกิดไป เฮ้ย โอเค มีเพื่อนช่วยนะ เกือบร่วงผมนี่แหละเกือบร่วง โอเคโอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เหมือนบอทมันดูดีขึ้นนะ มันก็ยังยืนให้จัดการเหมือนเวอร์ชั่นก่อนๆแหละ อันนี้อาจจะแชมป์ก็ได้นี่ครับเหลือแค่ ตัวเดียวแล้วนะ เขาอยู่ไหนแค่นั้นแหละ นี่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้อยู่ไหนนะตัวเดียว นู่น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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค เหลืออีกหนึ่งหน่วยครับอีกหนึ่งหน่วยอยู่ไหนเอ่ย หน่วยสุดท้ายนะเพื่อนแม่งมีสกินกันละผมไม่มีอะไรเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่หรือเปล่า ไหนวะ ตอนนี้แบบ 2-1 อ่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ